เห็นแม่มันเลยครับ จากสิ่งไหนทำไร แรงขึ้นแล้วครับพี่น้องเห็นบ่ ดูปลาชะโดครับเนี่ย หมออะไรครับ โอ้เร็วครับครับพี่น้อง นี่ครับ แดงๆนี่ แดงๆโอ้ครับขึ้นแล้วครับ ตัวปลาชะโดครับ แดงๆครับ หุ่นเราฟังหุ่นแดงๆ หุ่นครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
น้าเบีย
นี่
มาแล้วมาแล้วชะโดชะโดคอก
ท่วมเลย
ไตรโกหนอ
นี่ก็มุยไปไหนวะเจ้าชมูลตัวน่ะ
พ่อตาดิด้วยทาวิมันทุ่ม
แต่ไฟจะโดยคืนเห็น
เห็นเลยหมดเอง
คือตัวน้อยๆ
ได้อยู่สามโลกว่า
เด็ดเอ๋ยพวกเราลืมเหรอไม่ลืมลืมหรอกว่ะ เรียกบอก มันคือบุ้งบังหนังไปเดียว ทำ
จำตามโยมมือติดว่า
ไอ้ว่าทบไปงี้สนับไปตัวตู้อยู่นี่
ทำไมนี่
อะไรวะ
แบกโลเจียงฮะ
อืม ร่าละ
โหหนอ
เอ๊ะเดี๋ยวไปดอกดวลละ มีปะเนทื่อละเด็กเนี่ย
ชะโดคอก พอจะได้ <laughs> ตามล่าทั้งหลายมือ ต้องการเอาออกปลาชะโดหลายโพด กินปลาเล็กปลาน้อยหมด
นำความเยอะ
เอามันออกแน่
เลยแต่มันมูเฮเนาะคือกันชนังกันจานก็เลยยินเนื้อมคลายเวียมคืนหมอถ้าลือทากี่เด้งเหรอก็เริ่มเฮี้ยนเนื้อมกี่ เป็นแย่เต้ นี่
นี่ครับไล่มาสองมือ
เพิ่งได้
เพิ่งได้ครับชะโดคอกครับต้องการเอาออกในแม่น้ำซีมันหลายโพดครับ กินปลาเล็กปลาหน่อยหมด สำหรับคลิปนี้ก็สำหรับนี้เนาะครับโอ้เปิดไซโต้
อืม อืม
จะใช้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับพี่น้อง
อืม
สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาแล้วครับผมไปแล้วครับ
อืมหาอีก สนามมุ้ยสนามหนอ